สวัสดีจ้า วันนี้วันอังคารเนาะ จะมาทำลาบเนาะจ้ะ ก็มีกระเทียมสับ หัวหอมใหญ่ แล้วก็พริกผง แล้วก็ผงนัว ผักชีลาว ใบสะระแหน่เนาะจ้ะ เราจะไม่กินน้ำปลาเนาะ เราจะใส่แม็กกี้ไปแทน ปรุงรสจ้า แล้วก็มีน้ำตาล ไม่ชอบเยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะ มะนาวค่ะ แล้วก็มีเนื้อหมูนะคะ ใครจะกินเลยก็ใส่มะนาวเลยจ้ะ โอเค แล้วก็เอาเนื้อหมูลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวขอเนื้อหมูใส่ก่อนนะจ๊ะ จ้า แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไป แล้วก็เอาน้ำร้อนมาต้มใส่ ใครจะใส่น้ำปลาร้าลงไปก็ได้เนาะ แต่เราไม่ชอบ ทำงานพรุ่งนี้จะชอบอยู่จ้า แต่ว่าพรุ่งนี้เฮ็ดงานเนาะ จ้า แล้วก็ใส่นี่ลงไปหน่อยนึง แล้วก็ใส่น้ำลงไปจ้า น้ำล้างหม้อนะจ๊ะ สูตรดั้งเดิม <laughs> นี่จ้ะ แล้วก็คนเนาะ จ้ะ ลาบหมูจ้า ลาบหมู หมูตกมันหรือว่าหมูตกสวรรค์ <laughs> หมูตกภูเขาก็ได้ อุ้ย หอม หอมข้าวคั่วห่วยๆ แล้ว นี่จ้ะ ต้นหอมก็มีแต่ไม่ได้ซอย ลืมไป แค่นี้ก็พอแล้วเนาะจ้ะ พอแล้ว เป็นอย่างนี้แหละ จับกล้องมือนึงเนาะ โอเค มาสั้นๆ เด้อจ้ะ คลิปก็ทำไม่ยากเนาะจ้ะ ลาบหมู ก็มีกระเทียม หัวหอมซอย พริกผง ผงนัว ข้าวคั่ว มะนาวจ้ะ แล้วก็น้ำปลา ใครชอบกินน้ำปลาก็ชอบ เราใส่แม็กกี้แทนเนาะ เราไม่กินน้ำปลามาหลายปีแล้วจ้ะ กำลังพอดีเลย มะนาวสองสี สองเสียง หมูเอาไปลวกน้ำ เทน้ำทิ้งก่อน แล้วก็ไปคั่วให้หอม ให้เกรียมเนาะ นี่ไม่เกรียมเลยจ้ะ ก็โอเค ก็เสร็จแล้วจ้ะ ก็เสร็จเรียบร้อย เอาใส่จานก่อน นี่จ้า เสร็จแล้ว เอามะเขือเทศมาหั่น หั่นตกแต่งให้สวยๆ เนาะ กินพร้อมกับลาบน้ำตกจ้ะ ลาบหมูน้ำตก แซ่บแซ่บเด้อ เมนูนี้มาสั้นๆ เองจ้า วันนี้ อร่อย ไผ่สะระแหน่มีน้อยจ้ะ เพราะว่านกเขี่ยหมดเลยจ้ะ ว่าจะซื้อมาปลูกก็ไม่ได้ซื้อสักที โอเค ก็แวะมาทักทายคลิปสั้นๆ เด้อจ้ะ พรุ่งนี้อาจจะคลิปยาวๆ หน่อยเนาะ ไม่รู้จะทำไมนะพรุ่งนี้เนาะ ไม่รู้จะทำอะไรกินพรุ่งนี้ อาจจะมานั่งขนมจีนกินหรือเปล่า ทักทายกันหรือเปล่าเนาะ โอเคจ้า ก็ขอตัวไปกินก่อนนะจ้ะ เตรียมของไปพรุ่งนี้ไปทำงานเนาะจ้ะ ถ้าเสียงเบาไปก็ขออภัยเด้อจ้ะ วันนี้มาทำหมูน้ำตกจ้ะ ยำหมูน้ำตกเนาะจ้ะ อร่อยอร่อยแซ่บๆ ด้วยกันเด้อจ้ะ ไงก็เจอกันคลิปหน้า ไงก็อย่าลืมสนับสนุนช่องสาวไทยอีสานต่างแดนเด้อจ้ะ ก็ขอบคุณหลายๆ FC ใหม่เก่าเนาะจ้ะ ก็จะพยายามเข้าไปดูเป็นกำลังใจเนาะจ้ะ โอเค เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย